ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดลำพูน รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2565 สสค.ลำพูน รับรายงานตัวและเปิดเรียนฝึกอบรมอาชีพภายในสถาบัน หลักสูตรระยะสั้น 5 วัน 10 วัน ได้แก่ หลักสูตร Key Cover หลักสูตรเพ้นเล็บและตกแต่งเล็บ หลักสูตรตัดผมชายขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรระยะสั้น 25 วัน ได้แก่ หลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพรุ่นที่ 3 เปิดกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นในชุมชน หลักสูตรฝึกอาชีพระยะสั้น 5 วัน ได้แก่ หลักสูตรการทำขนมและอาหารว่างสร้างรายได้ ณ บ้านท้องฝาย ตำบลทาทุ่งหลวง อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ลงพื้นที่สรุปบทเรียนกลุ่มอาชีพ และมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการฝึกอบรมอาชีพ กิจกรรมสร้างชีวิตใหม่ให้แก่สตรีและครอบครัว ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดตาก ได้แก่ หลักสูตรแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าทอกะเหรี่ยง หลักสูตรการสานตะกร้าหวายเทียม หลักสูตรการทำหมวกและกระเป๋าจากงานสานไผ่ต่อ หลักสูตรแปรรูปผ้าทอกะเหรี่ยง หลักสูตรผลิตภัณฑ์ผ้าทอกะเหรี่ยง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกำกับดูแล การช่วยเหลือครอบครัวที่ประสบปัญหาทางสังคม ครั้งที่ 8/2565 เพื่อนำเสนอพิจารณาช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบปัญหาทางสังคม ได้แก่ เงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยและไร้ที่พึ่งจำนวน 37 ราย เงินอุดหนุนการรวมกลุ่มเพื่อการจัดสวัสดิการและพัฒนาอาชีพจำนวน 55 ราย และเงินอุดหนุนค่าแรงงานสตรี 120 ราย สสค.ลำพูน จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพภายในสถาบัน ศูนย์แห่งการเรียนรู้ Learning Center ได้แก่หลักสูตร Key Cover และหลักสูตรนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ สสค.ลำพูน ร่วมทำกิจกรรม 5 ส Beginning Day รักความสะอาด ใส่ใจสุขลักษณะ สร้างนิสัย พัฒนาองค์กร สสค.ลำพูน ร่วมสืบสานประเพณีสลากย้อมหนึ่งเดียวในโลก ประจำปีพุทธศักราช 2565 เพื่อส่งเสริมรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของจังหวัด เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมจากชุมชนสู่เศรษฐกิจของจังหวัดอย่างยั่งยืน แล้วปะกันใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีเจ้า